สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาดามเปิ้ลจะมา ปอกมะละกอลูกใหญ่นะคะ ว่าข้างในมีเม็ดเยอะไหมแล้วเนื้อหนาไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็นมะละกอที่ใหญ่มากดูสิคะเนี่ยเทียบแขนของมาดามเปิ้ลโอ้โหเกือบสุดแขนเลยนะคะเนี่ย เอาเราลองดูจะตัดยังไงคะ3ส่วนนะคะ เอาส่วนที่1ก่อนนะคะมาดามเปิ้ลจะตัดกันสดๆเนื้อกำลังสุกกำลังทานเลยค่ะ นี่ค่ะเม็ดนะคะท่านผู้ชมโอ้โหหนาเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นส่วนที่2นะคะ ส่วนที่2จะทานหมดไหมคะเนี่ยทานกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ย นะคะ นี่นะคะส่วนที่2แล้วก็ เอาส่วนที่3แล้วก็ส่วนที่4นะคะ1ลูกนี้ อันนี้ มาดามเปิ้ลไม่ได้กำหนดชิ้นส่วนนะคะ1 2 3 4 5 5ค่ะ5ชิ้นส่วนนะคะนี่อันนี้เดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะให้ลองชิมว่ามันจะหวานโหหนาค่ะท่านผู้ชม ดูสิคะ หนา รับรองได้ค่ะ เนื้อกำลังทานเลยนะคะ ใครที่อยากได้เม็ดนะคะ ทักไลน์มาดามเปิ้ลมาหรือว่า message มาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะตากแห้งแล้วก็จะให้กันทั่วถึงนะคะใครที่อยากได้เม็ดพันธุ์ไปปลูก เดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะลองชิมนะคะว่า อร่อยไหม หวานไหม สุดยอดค่ะหวานจริงๆค่ะ รับประกันเลยค่ะ เนื้อแข็งอร่อยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ3ชิ้นใหญ่ๆไม่น่าเชื่อนะคะ1ลูกค่ะ ดูสิคะ แล้วก็หวานด้วยค่ะไม่เละเนื้อแข็งมากเลยนะคะ เม็ดมีไม่ค่อยเยอะมีแค่เฉพาะช่วงหัวที่เยอะนะคะช่วงนี้เม็ดมีไม่ค่อยเยอะค่ะ นะคะเม็ดจะเยอะก็คือช่วงนี้ก็พอแบ่งปันกันได้นะคะใครที่สนใจก็มาดามเปิ้ลก็ ฝากเพจของมาดามเปิ้ลด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะใครอยากไปตรงไหนหรือว่ามาดามเปิ้ลจะไปตรงไหนเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะมาไลฟ์ให้ชมอีกเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาดามเปิ้ลจะไลฟ์เขาเรียกว่ามะพร้าวเป็นมะพร้าวสดแต่เป็นสีทองรักษาโรคมะเร็งได้สนใจยังไงมีวิธีทานมาดามเปิ้ลรู้แล้วค่ะเดี๋ยวจะมาบอกคลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขออนุญาตไปทานมะละกอลูกยักษ์นะคะสวัสดีค่ะ